สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักนะครับ หัวข้อนี้จะเป็นพลังจะเป็นประโยชน์ และเป็นสิ่งที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงนะครับ นั่นคือ การร้องไห้นะครับ คือของขวัญจากธรรมชาติที่มอบให้กับเรานะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าโดยเฉพาะลูกผู้ชายจะคิดว่าเอ้ยการร้องไห้นั้นแสดงความอ่อนแอเฮ้ยไม่ได้ต้องไม่ให้ใครเห็นน้ำตา คิดอย่างนี้มากๆนะครับ อมความทุกข์ไว้คนเดียวเก็บกด นะครับ ท้ายที่สุด กลายเป็นความเครียด รักษาดูแลตัวเองไม่ได้กลายเป็นซึมเศร้าก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นในทางสุขภาพจิตแล้ว เขาถือว่าการที่เราหลั่งน้ำตาออกมา ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยให้คนอื่นเห็นไม่ได้อย่างน้อยเราร้องไห้กับตัวเองได้ครับ คนเราผิดหวังได้เสียใจได้ ร้องไห้ได้เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับ คุณไม่ได้เป็นคนที่ด้อยหรือบกพร่องอะไรนะครับ คนเราเสียใจน้ำตานั้นจะช่วยปรับสมดุลสารเคมีในสมองของเราให้เกิดความผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ขับสารพิษทิ้งออกมานะครับ เพราะฉะนั้น การร้องไห้ นะครับ เมื่อคุณผิดหวังสูญเสียทำได้ครับ เพราะ1นะครับ ช่วยลดการเก็บกด นะครับ ซึ่งจะไม่นำไปสู่ข้อที่2ก็คือลดความเครียด แล้วก็จะไม่ลามไปถึงข้อที่3ก็คือโอกาสที่จะ มีอาการซึมเศร้าได้นะครับ ข้อที่4ครับ ให้ระลึกไว้เสมอว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะครับ คุณจะมีความสุขความสำเร็จได้ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คุณชนะตัวเองไปเรื่อยๆ ทำดีสม่ำเสมอทุกๆวัน เหนื่อยก็พักหนักก็วาง นะครับ ข้อที่5ครับ ให้รู้ไปเลย ให้พูดให้ชัดเลยนะครับ จะเรียกว่าฟันธง หรือจะเรียกว่าชี้ชัดก็ได้ว่า ใครก็ทำผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้นแหละครับ มากบ้างน้อยบ้างในรูปแบบที่แตกต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทำผิดพลาดนั้นไม่ใช่เรื่องที่ จะทำให้เราต้องสูญสิ้นโลกจะต้องแตกไม่ใช่ แต่มันคือบทเรียนชีวิต มันคือทองคำล้ำค่าที่เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อให้เราไม่ผิดซ้ำซากได้เราได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็ก้าวสู่ความสำเร็จไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ แล้วข้อสุดท้ายฝากไว้นะครับ ล้มได้ก็ลุกได้จะกลัวอะไรนะครับ ทำตัวเหมือนตุ๊กตาล้มลุกนะครับ ล้ม100ครั้งลุกขึ้นมาอีก100ครั้งบวกอีก1ก็คือลุกขึ้นมา101ครั้งมากกว่าจำนวนที่ล้มลงไปนะครับ ล้มได้ก็ลุกได้เสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้แทนที่เราจะไปจดจ่อกับความผิดพลาดความล้มเหลว ความทุกข์ให้เรามาเปลี่ยนแปลง ภาพน้ำตาหยดน้ำตานี้นะครับ วันนี้ถ้าเสียใจร้องไห้ร้องไป แล้วเก็บเกี่ยวบทเรียนประสบการณ์นี้ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นอีก นะครับ เราจะแก้ไขยังไง สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุด วันนี้ถ้าเราเจอปัญหาและอุปสรรคแบบนั้นอีก เราจะใช้ทักษะประสบการณ์จากเดิมนั้น มามุ่งสู่เป้าหมายได้อย่างไร ก็ขอให้ทุกท่าน อยู่กับปัจจุบันนะครับ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด มีความสุขอยู่กับทุกๆขณะนะครับ ทุกๆปัญหาก็คือหินรองก้าวสู่ความสำเร็จ เป็น อุปกรณ์ เป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้ทุกคน ประสบความสำเร็จได้ ขอให้น้ำตาในวันนี้กลายเป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแห่งความดีและความสำเร็จของทุกท่าน ทุกๆวันต่อเนื่องจากนี้ไปครับ สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันครับ